นี่เราก็กำลังจะเดินทางไปหอดูสัตว์หนองผักชีนะครับ ก็เส้นทางประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับระยะทาง ก็ บรรยากาศแบบนี้เลยครับเขียวๆนะครับเพราะว่าช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะครับที่พายุเข้านะฝนตกนะครับ เลยทำให้หญ้าเนี่ยเป็นสีเขียวเลยนะครับเรามาถูกเวลาเลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ บรรยากาศไม่ร้อนเลยนะครับมีลมมาเรื่อยๆนะครับลมเย็นเลย สดชื่นครับอากาศดีมาก ผมมาถูกวันด้วยนะครับ วันนี้คนยังไม่เยอะเลยนะครับตอนเช้าๆ อันนี้น่าจะเป็นต้นสะเดาหรือเปล่า สะเดาครับ ครับแล้วก็มาถึงหอดูสัตว์หนองผักชีแล้วนะครับ เขาบอกว่าหนองผักชีเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยมีชาวบ้านนะครับขึ้นมาอาศัยบนเขาใหญ่นะครับ แล้วก็มาถางป่าบริเวณเนี่ยที่มันเป็นทุ่งโล่งนะครับถางป่าปลูกผักปลูก พริกปลูกผักชีนะครับ โดยอาศัยแหล่งน้ำแหล่งน้ำจะอยู่ด้านหน้านะครับ เพื่อทำการเกษตรนะครับ แต่ต่อมาเมื่อทางการเนี่ยได้ให้อพยพลงไปนะครับ เพราะว่าด้านบนนี้เป็น พื้นที่อนุรักษ์นะครับ ก็จะเป็นทุ่งโล่งเวลาจะมาดูสัตว์ป่าเขาก็เลยสร้าง หอผักชีนะครับเอาไว้ดูสัตว์ป่า ลมเย็นมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ที่หอดูสัตว์หนองผักชีด้านบนแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นวิวตรงอ่างเก็บน้ำ หนองผักชีนะครับ แล้วก็มีโป่ง โป่งสีแดงๆครับเป็นดินโป่งนะครับ เป็นแร่ธาตุที่สัตว์ป่าจะมากินนะครับ